ครับ สวัสดีครับ
On the mix.
นะ วันนี้เรามาที่จังหวัดชลบุรีครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปถ่ายทำวิดีโอก็คือสวนขนุนพันทองประเสริฐของพี่กฤษณาเราแล้ววันนี้เนี่ยพี่เขาทำเยอะเลยตอนนี้ที่เห็นคือมะละกอด้วยเนาะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่ก็เลยนะครับว่า มะละกอนี้พันธุ์อะไรนะครับสวัสดีครับพี่กฤษณาสวัสดีครับพี่กฤษณาอันนี้มะละกอพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ฮอลแลนด์
พันธุ์ฮอลแลนด์ทั้งสวนเลยเหรอ
ทั้งสวน
อ๋อครับแต่ทั้งหมดนี้กี่ประมาณกี่ไร่ครับ
โอ้ยตรงนี้
ถ้านับเป็นต้นหรือเป็นไร่
เป็นไร่ก็สองไร่กว่า
สองไร่กว่าๆครับประมาณกี่ต้นครับมะละกอ
ๆคือไม่ได้นับ
ไม่ได้นับใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยประมาณสองไร่กว่าแต่ละมะละกอนี่เห็นเนี่ยนะดกทุกต้นเลยนะครับแต่นี้พี่เขาใช้ควิกด้วยเนาะเดี๋ยวมาถามพี่เขาว่าใช้มานานหรือยังพร้อมกับขนุนหรือเปล่าครับพี่กฤษณาครับควิกที่ถือเนี่ยใช้ กับมะละกอนี่นานหรือยัง
อ๋อก็ใช้พร้อมกับที่มาใช้ขนุนก็ฉีดมะกอ ตามมาเลยเพื่อให้ผิวมันสวยขึ้น
อ๋อ อืม
เพราะเมื่อก่อนให้ผิวมันจะเป็นกากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก่อนที่ใช้ควิกเนี่ยผิวมันจะไม่สวย
ผิวมันไม่สวย
อ๋อครับ
ผิวมันจะเป็นกากแบบขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับแล้วดูนี่เกลี้ยงไหม
แต่ตอนนี้มันผิวมันสวยมากมันนวลแล้วก็เขียว
เออผิวสวยนวลนะแล้วไม่ได้นวลแค่ลูกสองลูกแค่ต้นนี้นะมีนวลทุกต้นเลย นะครับทีนี้ถ้าพี่กฤษณาครับไอ้ควิกเนี่ยใช้กับมะละกอเนี่ยกี่วันฉีดครั้ง
ก็ พร้อมๆเหมือนกับฉีดขนุนนะคะสิบห้าวัน
โอ้เท่ากับเดือนหนึ่งก็ฉีดประมาณสองครั้ง
สองครั้ง
เนาะสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งใช้เยอะไหมครับ
ค่ะ ก็สิบซีซีน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำ อ๋อสิบซีน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วมะละกอที่เห็นเนี่ยอายุของเขาเท่าไหร่แหละ ประมาณกี่ปีแล้วครับนี่
มะกอตรงนี้ น่าจะปีกว่า
ปีกว่าเนาะก่อนก่อนใช้กับหลังใช้ควิกเนี่ยต่างกันเยอะไหมครับ
ก็ผิวผิวมันเปลี่ยน
ผิวมันเปลี่ยน
เพราะจากที่ว่าผิวมันจะเป็น อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นะ อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ๋อผิวไม่สวยแบบนี้กล้องกล้องซูมหน่อยได้ไหม
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือก่อนหน้านี้จะเป็นแบบนี้เยอะ
จะเป็นแบบนั้นเป็นทั้งลูกเป็นขาวเยอะมาก
อ๋อครับอันนี้เป็นขาวขาวผิวไม่สวย
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้
ตอนนี้พอฉีดเข้ามาผิวมันก็นวลเขียว
อ๋ออาทิตย์ละสองครั้งครั้งหนึ่งได้เยอะไหมครับกี่กี่กิโลครับ
ก็สี่ห้าร้อยโล
สี่ห้าร้อยโลโอ้ครับ มัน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 ดกกว่าก่อนใช้ควิกเยอะไหมไอ้เมื่อก่อนเนี้ยมันดกแบบนี้ไหม มันเยอะแบบนี้
ไอ้ดก มันดกก็มันก็ดกนะแต่ว่ามันจะลูกมันจะไม่ต่อแต่อย่างเงี้ยลูกมันจะต่อกันขึ้น
ลูกต่อ
ลูกลูกมันจะต่อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเมื่อก่อนนี่มันจะ มีลูกแล้วมันจะขาดช่วง เขาเรียกว่าขาดคอ
อ๋อ
แต่มาตอนหลังนี่มาใช้ก็ลูกมันจะออกต่อ
อ๋ออย่างนี้คือเรียกว่าต่อ
จับต่อ ค่ะ
อ๋อ
ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันไม่หมดอ่ะ
อ๋อใช้ควิกนะ
ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ใช้เนี่ยเขาบอกว่าพี่ก็บอกว่ามันจะขาดช่วง
ขาดขาดช่วงอ่ะ
อ๋อ
คือเขาจะเรียกว่ามะกอขาดคอ
อ๋อมะละกอขาดคอเออเป็นเป็นเป็นศัพท์ของเกษตรกรเนาะ
ค่ะ
อ๋อพอใช้ควิกแล้วมันจะต่อต่อกันไป
มันก็จะต่อจะมีลูกเล็กต่อต่อกันขึ้นไป
อืมครับ ถามความประทับใจของพี่กฤษณาเนาะที่ใช้ควิกแล้วเนี่ยนะประทับใจตรงไหนบ้างกับกับควิกที่ใช้กับมะละกอ
คือชอบตรงที่ว่า มันออกแล้วมันออกให้เราเก็บเรื่อยไปคือมันมันไม่ได้หยุด
โอ้อืม
ค่ะ ค่ะก็อยากให้มาใช้สมแดงด้วยกันนะถ้าใคร
อืม อืม
อยากได้มะละกอดกๆและเก็บตลอดอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
คือ มาใช้สมแดงได้เลย
อืม ครับกฤษณาแล้วก็เจ้าของสถานที่ด้วยนะครับณแห่งนี้ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำผมสำเริงทองพาวสโลแกนของโสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับกฤษณาสวัสดีครับสวัสดีครับ